สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม อีกรอบค่ำครับผม สวัสดีครับ เลาะจักหน่อยนะครับเนาะ เลาะชม เสียงนกเสียงกา ฮ้อนคัก ฮ้อนเอา ฮ้อนเอาเน่านั่งเพิ่นว่า เอาก็เป็นเอา โอ้ย เอาฮ้อนเอาว่าแม่นตับสิแตก พี่น้องเอ้ย ว่าโพดโพบักม่วบักแตง บักอือบักฟักบักแพงทีเดียว นี่แหละครับ ต้นบรรยากาศยามแลงๆ ก็สิประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เบิ่งไปนี่ละพี่น้องเอ้ยครับ ครับ บ้านก็อยู่ติดรั้ววัดครับ เป็นบ้านครับ ออกมานี่ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็ถนนเลียบตรงไปข้างหน้าก็โรงเรียนครับ อันนี้ก็วัดครับ เงียบสงบ กะ ชีวิตตอนยามค่ำๆ นะครับ ชาวบ้านชาวสวนชาวทุ่งเพิ่นก็ทยอยกลับเข้าบ้าน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทั้ง หรือคนที่มีมันก็ไปถอนมัน หรือคนไปรับจ้างก็ทยอยกลับครับ เนาะ เลาะเบิ่งเลาะชมไปสิล่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากกับผมเฮ็ดเสร็จสิ้นภารกิจทำกับข้าวให้ตาเรียบร้อยก็มาเลาะจักหน่อย เปิดหูเปิดตากว้างจักหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับ เอ้า ลมก็บ่มี ใจสิขาด เอาเพิ่นลอกคลองลอกท่อใหม่บ่ ชีวิตชนบท กับหมู่บ้านเล็กๆ น้อยๆ ชม โอ้ย ฮ้อน ก็สิประมาณนี้ครับ ก็สิเข้าใกล้ก็อีกประมาณปลายเดือน กลางเดือนอีก เขาเจ้าก็สิเริ่มไถนากลบเฟือง เริ่มปักหว่านปักดำ โอ้ ครับ บรรยากาศยามค่ำๆ เสียงนก เสียงกา หวนคืนกลับสู่รัง ผู้เฒ่าฮ้อนเอาก็ออกมานั่งชม คุยปรึกษาหารือ ตามประสาชีวิตแบบบ้านๆ ก็สิประมาณนี้ครับผม ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอา เลาะ ยาปลูกส้ม ยาบักม่วง บักม่วงก็บ่ทันเห็นเป็นหน่วย แต่ว่าก็แนมๆ มาอยู่ เห็นบักม่วงของเพิ่น เห็นอยู่มะม่วง เปรี้ยวปากเด้ ส้มแข้ว เอาละครับ กะจั่งใดกะเข้ามาเบิ่งมาชมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ